สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาสูตรมาร์กหน้าวิตามินซีนะคะ แก้ฝ้าคนที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะ จุดด่างดำต่างๆนะคะ เห็นผลนะคะ ใช้ไปประมาณ 5-6 ครั้งนะคะ ผิวก็ค่อยๆกระจ่างขาวใสขึ้นนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกัน
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ส้มประมาณครึ่งผลนะคะ เพื่อให้ได้วิตามินซีที่เต็มเปี่ยมนะคะ เราจะบีบน้ำส้มกันนะคะ นมสดรสจืดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จะได้เนื้อในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้ที่มาร์กหน้า กดลงไปนะคะ ในลักษณะอย่างนี้ มันจะพองเห็นไหม นะคะ ล่อจนมันพอง พอได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหม เราก็จะได้มาร์ควิตามินซีนะคะ ที่ช่วยนะคะสำหรับกรณีคนที่นะคะมีหน้าเป็นฝ้าเป็นกระกันนะคะ เป็นสูตรลดฝ้าที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์นะคะ ของทั้งสองตัวกันนะคะว่าสองตัวนี้มีประโยชน์อย่างไรมั่งค่ะ
ค่ะ คุณประโยชน์ต่างๆนะคะ เริ่มต้นที่ส้มกันก่อนค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าส้มเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนั่นเองค่ะ แต่ส้มมีประโยชน์กับผิวเราอย่างไรค่ะ 1 ค่ะ ช่วยบำรุงผิวพรรณและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เมื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็ทำให้ผิวนั้นไม่เกิดริ้วรอยนั่นเองค่ะ 2 ค่ะ ช่วยให้รูขุมขนกระชับลงนะคะ ป้องกันรักษาสิวรวมถึงสิวอักเสบได้ค่ะ 3 ค่ะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและนุ่มรื่นได้นะคะ เนื่องจากส้มนั้นมีวิตามินซีสูงค่ะ 3 ค่ะ 4 ค่ะ ช่วยคลายความเหนื่อยล้าและหมองคล้ำของผิวได้ค่ะ 5 ค่ะ ใช้เป็นโลชั่นเช็ดทำความสะอาดได้นั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะ ช่วยต่อต้านการทำร้ายผิวจากแสงแดดนะคะ ซึ่งผิวเราเนี่ยจะเสื่อมด้วย UV ทุกวัน เนื่องจากเราตากแสงแดดกันนั่นเองค่ะ ส้มวิตามินซีในส้มนั้นจะไปช่วยซ่อมแซมในส่วนนี้นั่นเองค่ะ ส่วนนมนะคะ นมนั้นนะคะ มีกรดแลคติกสูงนะคะ นมจะช่วยปรับให้ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ และช่วยต่อต้านริ้วรอยเหมือนส้มนั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะ ฟื้นฟูผิวไม่แดดนะคะ แสบร้อนให้กลับมาปกติ รวมถึงนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำการมาร์กทิ้งไว้อยู่ประมาณ 30 นาทีนะคะ เพื่อให้วิตามินซีนะคะ เข้าไปทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ รวมถึงกรดแลคติกในนมนะคะ เพื่อผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ ให้กระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แนะนำทำ2วันครั้งนะคะ และที่สำคัญนะคะ หลังจากทำแล้วนะคะ ก็ควรทาครีมบำรุงด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ แนะนำให้ทำในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ